พ่อพ่อแม่แม่ข่าวดีลูกสาววันนี้มาใส่เสียงเพลงใหม่ที่ห้องอัด ฮุ่งเฮียงใช่ไหมสตูดิโออาจารย์กุ้งที่จังหวัดขอนแก่นฝากติดตามนะคะ ข่าวดีลูกสาวเราตลอดเลยนะคะแม่แม่พ่อพ่อ ดีใจหลายหลายนะคะได้ชมผลงานใหม่ของธิดาน้อยของเราอีกแล้วสุดยอดมากเลย คนเก่งของเรา มีผลงานให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ชื่นใจอีกแล้ว หนูน้อยค่ะ คนเก่งของพ่อพ่อแม่แม่ ลูกสาวมมส คนน่ารักทั้งสวยทั้งเก่งนะคะเยี่ยมมากเลย แม่แม่ดีใจและชื่นใจเด้อจ้ะ ดีใจกับลูกสาวนะคะ มีผลงานใหม่อีกแล้ว เย้เย้เย้ แม่แม่ชื่นใจกับหนูอีกแล้วจ้าคนเก่ง มาใส่เสียงเพลงใหม่อีกแล้ว ดีใจหลายหลายเด้อจ้ารอชมค่ะ ใส่เสียงเพลงที่ห้องอัด ขอนแก่นฝากติดตามด้วยนะคะจ้า แม่แม่บอกว่ารอชมรอครับผมนะคะรอรอรอนะคะเนาะ ทุกคนก็รอ รอ <laughs> พ่อสุขุมก็รอยินดีด้วยจ้า รอเสมอครับลูกสาวนะคะ ดีใจกับลูกสาวของเรา มีเพลงใหม่อีกแล้วเซอร์ไพรส์ตลอดเลย ลูกสาวคนเก่งของเรา มีเซอร์ไพรส์ตลอด น่ารักมากเลย แม่แม่พ่อพ่อรอเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ ดีใจจังเลย ไกลแล้วข่าวดีเสมอเลยลูกสาวคนเก่ง น่ารักมากเลย แม่ๆ พ่อๆ รอชมผลงาน สาวสวยของเรา เยี่ยมมากเลย ว้าว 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 ขอให้ดังๆ ปังๆ ดังทะลุฟ้าเด้อ น่าจะเป็นที่รักนะคะ ของ FC พ่อๆ แม่ๆ ตลอดไปนะคะ เยี่ยมมากเลย คนสวยคนเก่ง สู้ๆ นะคะ เก่งอยู่แล้ว คนเก่ง เก่งมาก สู้ๆ นะลูกนะคะ เยี่ยมมากเลย ดีตลอดนะคะเนาะ พ่อๆ แม่ๆ เราเป็นกำลังใจให้ลูกสาวของเรานะคะ ขอให้หนูประสบผลสำเร็จในทุกๆ อย่าง ธิดาน้อยของพ่อๆ แม่ๆ เยี่ยมมากเลย ดีใจกับลูกหลายๆ เด้อ สู้ๆ รอฟังข่าวดี รอฟังนะคะ ผลงานของลูกเร็วๆ นี้ เยี่ยมมากเลย คนเก่งของแม่ๆ พ่อๆ คนน่ารัก อาจารย์แอ้มของเรานะคะ เรียกไว้รอเลย เพราะความปรารถนาของลูกอยากเป็นอาจารย์นะจ๊ะ <laughs> น่ารักมากๆ เลย ชื่นใจนะคะเนาะ ชื่นใจเหลือเกิน สู้ๆ พ่อๆ แม่ๆ เป็นกำลังใจให้หนูเสมอ เก่งที่สุด มีผลงานออกมาเรื่อยๆ เลย เยี่ยมที่สุด รอฟัง รอฟัง ขอให้ดังๆ ปังๆ นะคะ มีแต่คนรอฟัง รอฟังนะคะ รอฟังอยู่นะคะ มีแต่คนรอฟังอยู่ สาวน้อยคนเก่งนะคะ รอฟังจ้านะจ๊ะ ขอลูกสาวประสบผลสำเร็จนะคะ ประสบผลสำเร็จทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ คนเก่งของเรา คลิปนี้แอดยาก็ขอแสดงความยินดีกับลูกสาวนะคะ รอรับฟัง ขอทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ